สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ พระธุดงค์ และสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมช่อง Som A 2 M นะครับ เย็นวันนี้เรามาชม หลวงตาบุญชื่นนะครับจาริกธุดงค์ ในเส้นทาง กับจังหวัดนครพนมนะครับจาก จังหวัดเชียงราย โดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะครับถนนพหลโยธินนะครับตั้งแต่ แม่สายเรื่อยมา ลงมาที่อำเภอแม่จัน แล้วก็เข้ามาในอำเภอเมืองนะครับ หลวงตาบุญชื่น จำวัด วันนี้นะครับอยู่ในอำเภอเมืองเป็นวันที่สามนะครับ หลังจากวันแรก อยู่ที่วัด แม่ข้าวต้มท่าสุดนะครับในตำบลท่าสุดอำเภอเมือง แล้วก็เมื่อวานนี้ ตำบลริมกก อำเภอเมืองเช่นกันนะครับที่วัดสักกวันนะครับ และวันนี้หลวงตาบุญชื่นก็ได้จาริกเท่าจาริกธุดงค์นะครับเข้ามาในผ่านเข้ามาในตัวเมือง และก็ออกมา จากตัวเมืองออกมานะครับวันนี้เส้นทางที่หลวงตาท่านจาริกธุดงค์ไม่ได้ไกลมากนะ แต่ว่าประชาชน พี่น้องชาวเหนือใน จังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียง ในอำเภอเมืองนี้นะครับ วันนี้หลวงตามาเข้าเขตนะครับ ตำบลป่าอ้อดอนชัยนะครับอยู่ในอำเภอเมืองเช่นเดิมนะ และคืนนี้หลวงตาจำวัดนะครับที่วัดศรีสุขศรีชุมนะครับวัดศรีชุม ริมลาว ในตำบลป่าอ้อดอนชัยนะครับ หมู่สาม บ้านริมลาว ซึ่งในตำบลดอนชัยป่าอ้อป่าอ้อดอนชัยนี่นะครับ เป็นตำบลเดียวกับ วัด ร่องขุนนะครับ ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ วัดร่องขุนจะอยู่ในหมู่หนึ่งนะครับตำบลป่าอ้อดอนชัย ส่วนวัดศรีชุมนี้จะอยู่หมู่ที่สามนะครับ บ้านริมลาว ซึ่งทั้งสองวัดนี้ก็อยู่ บนเส้นทางถนนพหลโยธินริมถนนเช่นกันนะครับ วัดศรีชุมนี้เข้า เข้าไปจากถนน พหลโยธินสักประมาณสักสอง สองร้อยเมตร ส่วนซุ้มประตูวัดก็อยู่ทางหน้า หน้าถนนนะครับ ซึ่ง เส้นทางกำลังปรับปรุงนะครับในฝั่งฝั่งซ้ายที่หลวงตาท่านเดินเนี่ย ก็จะมีฝุ่นเยอะนิดนึงแดดร้อนมาก หลวงตาท่านเจอคนท้องหญิงท้องนะครับท่านก็ เมตตานะครับ นำนมเครื่องบำรุงให้ ดูครับตลอดเส้นทาง แดดร้อนมากแต่ประชาชนก็มากันเยอะนะแม้เส้นทางตรงนี้จะเป็นเส้นทางที่ซ่อมบำรุงอยู่ก็ ประชาชนก็จะเอา ขับรถกันมาขับรถมาไกลๆมาจอดรอกันที่หมู่บ้านห่างๆไม่ค่อยมีผู้คนก็จะมีประชาชนตลอดเส้นทางขับรถกันมารอกัน เป็นอะไรที่น่าทึ่งมากในจังหวัดเชียงรายนี่ครับ สองสามวันมาแล้วโอ้โหคนประชาชนเยอะมาก ที่อำเภอแม่สายก็เยอะ เข้ามาแม่จันผ่านเข้ามาในตัวอำเภอเมืองนี้ก็ เช่นเดิมครับ เยอะจริงๆครับ สภาพอากาศร้อนมากนะ ประชาชนก็ไม่ย่อท้อก็มีต้นต้นไม้หลบร่มไม้บ้าง พอ เห็นหลวงตามาจะประมาณสักอีกร้อยเมตรสองร้อยเมตรก็เตรียมนำผ้ามาปูกัน หน่วยกู้ภัย มูลนิธิต่างๆในจังหวัดแม่ จังหวัดเชียงรายนะครับตั้งแต่แถวแม่สายแม่จันมาเข้ามาเนี่ย ร่วมมือร่วมใจกันดีมากครับ รถขนน้ำนี่เป็นสิบยี่สิบคันนะครับ ขนกันไม่หวั่นไม่ไหวเลย นำไป บริจาคตามที่แจ้งความประสงค์เข้ามาหลวงตาเห็นควรหลวงตาท่านก็สั่งให้ไปเลยมอบให้เลยครับ ใกล้ๆนะถ้าเป็นที่ไกลๆก็ประสงค์ที่จะต้องการน้ำหรือว่า ของที่บริจาคมันจะเป็นขนมนมก็สามารถวิ่งเอารถมาเอาได้ถ้าไกลๆ ถ้าเป็นใกล้ๆก็ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิ นำไปให้ ตอนนี้ก็เลี้ยวเข้าวัดนะครับสลับเลนมาแล้วครับดูครับถนน ถนนนี้คือถนนพหลโยธินนะครับ ถนนพหลโยธินนี้ก็จาก สุดสุดทางก็แม่สายแล้วก็ ไปเชื่อมต่อในกรุงเทพก็จะเป็นตรงอนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์เอ่ออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับเริ่มต้นจากนั้นมา บริเวณสลับมาถนนหน้าหน้าปากทางที่จะเข้าวัดนี่ก็ตรงนี้จะเป็นร่มนิดนึง ประชาชนเข้ามารอกัน ต้นไม้ใหญ่ ในอำเภอเมืองนี่มีสิบห้าตำบลนะครับก็ หลวงตาเดินไปแล้วนี่สามตำบลนะครับ ตำบลท่าสุดตำบล ริมกกแล้วก็ตำบลป่าอ้อดอนชัยในวันนี้นะครับ ก็ชมกันต่อไปครับว่าจะอยู่ใน ตำบลใดอำเภอใดนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ เย็นนี้ก็สามารถมา ฟังหลวงตาบุญชื่นสวดมนต์ เย็นกันครับสวดมนต์ แล้วก็ทำวัดเย็นกัน แล้วก็มาร่วมสวดมนต์กับหลวงตาได้นะครับ ส่วนเช้าๆก็ มาใส่บาตรกันหลวงตาบุญชื่นจะบิณฑบาตประมาณ ก่อนหกโมง ทุกๆวันนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ทำบุญ ฉันเช้าเสร็จก็ออกจาริกธุดงค์ประมาณเจ็ดโมงฝ่าก็ออกจาริกธุดงค์ต่อก็จะเป็นแบบเนี้ย ไปจนฝ่าจะถึงบ้านเสาเล้าใหญ่ใน จังหวัดนครพนมนะครับ ในเส้นทางกลับก็ดูกันไปเรื่อยๆครับคงจะเป็นอีกเป็นเดือนนะ เพราะหลวงตาท่านเดิน เดิน <laughs> นะครับ วันหนึ่งก็จะได้ประมาณเต็มที่ก็ประมาณยี่สิบกิโล ตอนนี้มีท่านเจ้าอาวาสวัดนะครับวัดศรีชุมนะครับออกมา รอรับ นิมนต์นิมนต์หลวงตาเข้าจำวัด คืนนี้นะครับ ดูครับ ท่านเจ้าอาวาสนอบน้อมมากเลยครับดูครับออกมารับตรงหน้าถนนใหญ่เลยครับ แล้วก็นำเข้าไป เดินเข้าไปประมาณสองร้อยเมตรเข้าไปในวัด เป็นภาพที่ประทับใจครับ พระที่บวชกันบวชนานๆแล้วจะมี สัมมา คารวะนอบน้อม นี่ครับนู่นปากทางเข้าจากถนนพหลโยธินมา ก็จะเดินเอ่อเดินทางเข้าวัดไปประมาณสองร้อยเมตร วัดนี้ก็เป็นวัดใหญ่นะวัดสวยเหมือนกันข้างใน ก็ จะมาเที่ยวในจังหวัดเชียงรายก็สามารถแวะเข้ามากราบไหว้ได้นะครับ วัดร่องขุ่นวัด วัดตรงนี้ก็วัดศรีชุม ก็ตามรอยหลวงตามาเที่ยวกันได้ ประชาชนพี่น้องชาวเหนือ จังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยอาจจะใสดีครับพูดจานอบน้อมสำเนียงชาวเหนือ ผู้คนน่ารักครับในทุกๆที่นะครับที่หลวงตาท่านจาริกธุดงค์เราก็เห็นวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ประชาชนน่ารักตลอดครับ ในเส้นทางที่ว่า ธรรมชาติสวยๆก็สามารถมาเที่ยวกันได้ ก็ประชาสัมพันธ์กันนะครับว่าให้ดูแลสุขภาพกันนิดหนึ่งปิดแมสกันนะครับปิดแมส ก็ขอขอบพระคุณ เจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาสมัครประจำท้องถิ่น เพจประจำท้องถิ่นที่เราได้ข้อมูลจากท่านนะครับ และที่สำคัญก็ทั่วไทยนิวเพจที่ทำการถ่ายทอด มาจากจังหวัดพะเยามาเลยครับแล้วก็เป็นหัวหน้าเรี่ยวแรงในการนำของบริจาคไป มอบให้สถานที่ต่างๆ ก็ขอขอบคุณด้วยในข้อมูลต่างๆนะครับ ส่วนช่องที่ช่องนี้ก็จะเป็นช่องเรานี้จะเป็นการนำเสนอข่าวนะครับ อัปเดตข่าวกันก็สามารถกดติดตามกันไว้แล้วกดเข้ามาดูได้นะครับว่าหลวงตาจำวัดที่ไหน เดินทางถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยก็มาชมกันได้นะครับ ส่วนจะเป็นภาพสดก็ไปไปชมได้ใน เพจท้องถิ่นนะครับหรือเพจทั่วไทยนิวเงี้ยเขาก็จะทุกๆที่เขาก็จะถ่ายทอดกันนะครับท้องถิ่นก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันมา สวัสดีครับ